ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆนะครับอยู่ข้างๆแปลงที่ดินของเราเลยนะครับนี่นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับที่ดินของเราเนื้อที่7ไร่3งานกับอีก6ตารางวานะครับของเราติดถนนลาดยางนี่เลยนะครับเนี่ยครับ เรายังมองเห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณ5กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข3222นะครับก็คือถนนบ้านนาแก่งคอยนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณ8กิโลกับอีก900เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข33นะครับก็คือถนนสุวรรณศรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภอบ้านนานะครับก็อยู่ที่15กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปตัวจังหวัดนครนายกนะครับก็อยู่ที่32กิโลนะครับถ้า FC ผมทำมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่117กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่90กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางนะครับเนี่ยครับของเราเข้ามานะครับจะเป็นถนนลาดยางอย่างดีนะครับเนี่ยถนนลาดยางนะครับถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ นี่นะครับที่ดินของเรานะครับ เนี่ยพอถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับก็จะมีคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับ เอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะนี่ครับเนี่ยเขาก็มาปลูกบ้านสวนบ้านอะไรนะแต่ของเราเนี่ยคือเราจะอยู่ไม่ห่างมากนะครับก็เลยจะมองเห็นวิวภูเขานะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะครับที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับผมพาไปดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนี่นะครับที่เราปักธงไว้นะนี่ครับนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นี่ครับเราปื๊บเราไปที่เลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ81เมตรนี่นะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากนี้นะครับเนี่ยเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับที่ หว่านข้าวเขียวๆนะครับมองเห็นรวงข้าวสีทองนะครับ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีนะครับหวยออกนะครับแต่ถ้า หวยออกเมื่อไหร่นะครับถ้าถูกกินเมื่อไหร่เราจะรู้สึก <laughs> ตอนนี้ ช่วงประมาณบ่าย 3นะครับใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆแล้วนะครับนะเนี่ยนะครับยังอารมณ์ดีอยู่นะครับหวยออกเมื่อไหร่เราจะรู้นะครับนี่นะครับ รวงข้าวสี ออก เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มสุกแล้วนะครับจะออกเหลืองๆหน่อยมีเขียวๆปนด้วยนะครับ แล้วจะมองเห็นวิวภูเขานี่ครับอยู่ข้างๆเราเลยนะครับแต่ถ้าเราอยู่บนถนนนะนะครับเนี่ยวิวภูเขานะครับจะยิ่งดูสวยมากนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเราตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ81เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพา ไปด้านแถบโน้นก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยตีวนกลับมานะนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาจากตรงนี้นะครับไปถึงด้านโน้นนะครับเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับมานะครับความลึกอยู่ที่110เมตรนะครับ นี่นะครับถ้าเราปลูกบ้านนะครับเราวางท่อนะครับเนี่ยวางท่อเนี่ยวางท่อเข้ามานะครับแล้วก็ถมดินเข้ามานะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปลูกบ้านได้นะครับรถเราก็วิ่งเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราได้นะครับนี่ครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับเนี่ยซื้อไว้แล้วก็ เอาบ้านน็อกดาวน์มาปลูกนี่ครับหลังเล็กๆนะครับ เนี่ยสีเขียว เหมือนกับนี่เลยครับเหมือนกับไอ้ลอดช่องใช่ไหม
เหมือนทุเรียน
<laughs> ถ้าเอากะทิใส่นะครับเนี่ยกินได้เลยนะครับ <laughs> เนี่ยสีเขียวน่ารักด้วยนะนี่ครับ
ทุเรียนอ่อนที่ยังไม่แก่เปลือกมัน
อ๋อมันทุเรียนอ่อนไหม ทีมงานผมในงานไม่ทำหาแต่เรื่องนะครับ นี่ครับของเราก็มาตามนี่นะครับ ครับของเราเนื้อที่7ไร่3งานกับอีก6ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 750,000นะครับขั้นที่ชอบบรรยากาศคือวิว เห็นภูเขานะครับวิวท้องนานะครับเนี่ยมองไปไหนนะครับเราก็ยังเห็น วิวทิวทัศน์ของ ภูเขาของนาข้าวเนี่ยครับได้บรรยากาศเลยนะครับ เนี่ยครับเราจะเปิดเป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะครับก็ได้นะครับเพราะว่าคนกรุงเทพนะครับที่เขาเข้าไปข้างในนะเนี่ยครับที่เขาไปซื้อว่าติดเขานะครับก็จะผ่านเรานะครับเผื่อเราทำเป็นจุดเช็คอินจุดพักรถอย่างเงี้ยครับเวลาคนเขาเข้าไปข้างในนะครับเนี่ยเขาก็ได้แวะมา ชิมรสชาติกาแฟ ที่ร้านเราได้นะครับ เนี่ยถือว่าเราได้ใกล้ธรรมชาติมากนะครับ นี่ครับแล้วเป็นชุมชนนะครับไม่เปี่ยวนะครับ บ้านคนเยอะนะครับ นี่ครับแล้วก็แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับแถวนครนายกนะครับ ถ้าเราถมโคกหน่อยนะครับถมโคกปรับให้สูงหน่อยนะครับสวยเลยนะครับดูสวยดูโดดเด่นนะครับ นะครับบรรยากาศเงียบสงบดีนะครับครับของเรานะครับส่วนด้านที่หันหน้าไปทางถนนลาดยางนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเนี่ยครับลมทิศใต้ก็จะผ่านนี่ครับลมพัดเย็นๆนะครับ เนี่ยครับมองไปตรงไหนนะครับก็จะเห็นแต่วิวเห็นแต่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับหรือว่าเราซื้อนะครับเราเอาดินในตัวมันเองก็ได้นะครับเนี่ยครับตักดินขึ้นไปทำโคกด้านหน้าเนี่ยครับทำโคกปลูกบ้านด้านหน้าก็ได้นะครับถ้าด้านหน้านะครับถ้าเราออกมาห่างๆจากถนนนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาที่เป็นเขาใหญ่นะครับ เนี่ยครับจะมองเห็นเลยนะครับนั่นเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับมุมกล้องดูนะนี่ครับ แต่พอดีอยู่ด้านถนนนะครับพวกต้นไม้มันเยอะนะเนี่ยครับมันก็จะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราเดินออกมาห่างเรื่อยๆนะครับ เราจะมองเห็นวิวภูเขาเขาเรียกว่าเขาใหญ่นะเนี่ยครับที่อยู่ แต่พอดีด้านหน้าที่ดินของเรานะครับเนี่ยมันมีต้นไม้บังนะครับวิวของเราเลยไม่เห็นนะแต่ถ้าเขาเคลียร์ออกนะครับเราจะเห็นทั้งวิว ด้านหน้าถนนนะครับแล้วก็วิวเขานี่เลยเนี่ยครับ นี่ครับเราตรงไปตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนี่นะครับประมาณนี้นะนี่ครับ นี่ครับเสาเขตนี่นะครับแล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับไปนี่นะ นี่ครับย้อนกลับไปปุ๊บนี่ครับ จากถนนนะครับ เนี่ยมาถึงผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับของเราเป็นรูปเหลี่ยมสวยเลยนะครับโฉนดนะนี่ครับ เนี่ย110เมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับ ครับด้านท้ายนะครับจะแอลนิดนึงนะครับด้านหน้านะครับผมย้อนกลับหน่อยนะครับนะด้านหน้าจากมุมเสาไฟนะครับปึ๊บไปนี่นะครับอยู่ที่81นะครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับส่วนที่ผมยืนอยู่นี่ครับนะครับเราไปถึงนู่นเลยนะครับที่ข้าวเขียวฝั่งนู้นนะครับความกว้างด้านท้ายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ72เมตรนะครับ พอ72เมตรปุ๊บเราจะแอลนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับพอมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาที่อยู่ ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับยิ่งฟ้าเปิดนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาชัดเจนมากเลยนะครับ แต่พอดีมีต้นไม้พวกอะไรบังอยู่นะครับถ้าไม่มีต้นไม้บังตรงหน้าที่เรานะนะครับจะเห็นวิวทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ นะครับด้านแถบนี้ก็ตรงไปนี่นะครับ นี่นะครับของเรานะครับข้าวกำลังสวยเลยนะครับ ข้าวถือว่าสวยงามมากนะครับ นะครับถ้าเราจะเข้ามาตรงที่เรานะนะครับเรา วางท่อนะครับวางท่อแล้วถมดินเข้ามานะครับเนี่ยเราอยากจะปลูกบ้านนะครับ มุมไหนได้เลยนะครับแต่ถ้าเราปลูกบ้านนะครับเราต้องเลือกมุมโน้นนะเพราะว่าจะมองเห็นวิวภูเขานะครับได้กว้างกว่าและมองเห็นได้สวยนะครับนี่ครับถ้ามาใกล้เขานะครับก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับถ้าเราปลูกบ้านนะครับเนี่ยเลือกมุมโน้นกำลังดีเลยนะครับจะมองเห็นวิวภูเขาทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ครับของเรานะครับส่วนด้านท้ายนี่ครับนะด้านท้ายก็เป็นแปลงที่ดินของเรานะครับนี่นะครับที่เห็นเป็นพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นเนี่ยครับแต่พอดีเขาทำนาคือทำนาแค่นี้นะนี่ครับ นี่ครับแต่ถ้าเราเคลียร์ลิงออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นแปลงที่เราที่สวยนะครับ นี่ครับส่วนต้นไม้ใหญ่นี่นะครับก็จะเป็น ต้นไม้ที่อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับต้นจามจุรีใหญ่นะครับนี่ครับโอ้โหมาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับเย็นสบายดีนะครับ เนี่ยไหมครับมุมนี้นะครับเราเก็บเอาไว้นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับเนี่ยถมดินหน่อยนะครับให้ลูกค้าได้มานั่งชิมกาแฟจิบกาแฟนะครับได้สบายๆบรรยากาศดีๆเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนถนนนี่นะครับ เป็นถนน ร่วมอยู่นะครับนั่นก็คือใช้ร่วมกันอยู่นะครับระหว่าง ของเรานะครับของเราแล้วก็ เจ้าที่เขาอยู่ข้างในนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่3งานกับอีก6ตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร 0989158974 นะครับเนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับเรามีถนนดำลาดยางด้านหน้านะครับแล้วก็ยังมีถนน เนี่ยครับถนนนะครับที่เขาทำร่วมเอาไว้นะครับวิ่งระหว่างเจ้าที่อยู่ด้านในนะครับนะใช้ร่วมกันไปก่อนนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหลายๆท่านนะครับก็เป็น FC ที่น่ารักนะครับที่กดติดตามนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ไม่ซื้อหาไม่ว่านะครับก็ มาเข้ามาพูดคุยกันก็ดีใจแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่3งาน6ตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 750,000 นะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ